น้ำตาจะไหลเป็นวันเกิดของคุณนวา อุ้ย Nintendo เหรอแล้วมันมีสองอัน
ตอนนี้เราอยู่ไหนครับ
จ้าไปหวีจ้า
ดิสนีย์ไม่สู้เลยลูก ไม่สู้เลย
One two Happy birthday thank you
นะเอ อขอบคุณ ครับสวยๆ
โอ้นม อ่ะเอาให้ป๊าป๊าก่อนให้ป๊าป๊าให้
สวัสดีครับทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง VowNueng and Crews นั่นเองนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนทุกคนครับวาร์ปมาอีกแล้วนะฮะที่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์นิดนึงนะฮะนี่ฮะโอ้โหภาษาญี่ปุ่นตอนนี้เราอยู่กันที่ประเทศญี่ปุ่นนั่นเองทุกคนครับคือวันนี้เป็นวันแรกที่เขาเปิดประเทศแล้วก็เรามาทันทีเลยเนื่องในโอกาสที่แบบมันตรงกับวันเกิดของน้องนวาด้วยครับเราเลยตัดสินใจที่จะมาฉลองวันเกิดน้องนวาสองขวบกันที่ประเทศญี่ปุ่นที่เราไม่ได้มากันถึง สองสาม ปีเต็มเลยตอนมันเข้ายากเราก็คิดถึงเนาะเมื่อก่อนแอบชอบบ่นว่าแบบญี่ปุ่นน่าเบื่อแล้วไปบ่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้คือแบบคิดถึงมากไม่ได้มานานมากก็เลยนะฮะเดี๋ยวแป๊บนึงครับผมกัน ก็เลย นะฮะก็เลยไหนๆมาแล้วก็ได้ทั้งวันครบรอบหกปีวันเกิดนวาแล้วก็ได้งานด้วยก็มาซะเลยนะฮะตอนนี้เดี๋ยวเดินกลับไปรับน้องวาวก่อนเพราะว่านางบอกว่าถ้ารถบัสใหญ่เบอร์นั้นไปด้วยนะฮะอ่ะ เดี๋ยวไปรับน้องวาวก่อนนะครับ น้องวาวมาแล้วครับเมื่อกี้บอก จริงๆเมื่อกี้เพิ่งเปิดไปแล้วแต่ว่าเปิดแบบไม่ยังไม่มีน้องวาว
อ๋อเหรอ
อ่านี่น้องวาวฮะ
ก็คือคือจะบอกว่าดูชุดก่อน ชุดคือคิดว่ามันจะหนาว
ไม่หนาวเลย
มากๆปรากฏว่าไม่หนาวแต่คือเหมือนอยู่ในห้องแอร์ตลอดแต่คือมันไม่ได้หนาวเฉียบแบบเกาหลีแต่ว่าตอนนี้เรามาถึงก็คือมืดแล้วแต่ว่าเราอ่ะ
นี่เพิ่งทุ่มครึ่งเอง
ใช่จริงๆเราถึงตั้งแต่ห้าสี่โมงห้าโมงแล้วก็มืดแล้วเพราะว่าหน้าหนาวของญี่ปุ่นก็ประมาณนี้นะคะแล้วก็ไหนๆก็ไหนๆ
สี่โมง
where where is where where เป็นวันเกิดของคุณนวา อุ้ยแล้วก็เป็นวันครบรอบของป๊าป๊ามาม่านั่นก็คือพี่หนึ่งกับเรานั่นเองนะคะกี่ปีแล้ววันนี้
หกปี
กี่ปีแล้วหกปีเหรอหกปีแล้วเหรอ รักอยู่ไหม
รักสิ
เอ้ยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยภารกิจแรกที่เรามาถึงญี่ปุ่นนั่นก็คือการไปกินมันปูที่แบบว่าอีคิดถึงมากไม่ได้กินมาสองปีอ่ะคือตั้งแต่โควิดนี่คือเพิ่งเหยียบญี่ปุ่นแล้วก็เป็นวันแรกที่เขาว่าเปิดประเทศแบบไม่ต้องทำวีซ่าไม่อะไรใดๆก็คือจะกินแบบมันปูกี่กระดองเดีย
ห้าคนละห้าไปเลย
คนละห้าโอเคเตรียมท้องมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปกินมันปูร้านเด็ดที่วาวชอบมากๆเผื่อใครมาเนี่ยจะต้องห้ามพลาดวาวไม่เคยพลาดไปคนขับรถไป
ชอบที่สุด
standby ค่ะ
ครับ
let's go และนี่ก็คือสภาพ ดู ขาคือหมามานั่งไม่ได้ ต้องขัดสมาธิเอานะคะ และนี่ก็คือผู้คนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนเสนอด้าเอ้ยเสนอด้ามา นาวายิ้มหน่อย นาวาจะไปตอนนี้นาวาอยู่ที่ไหน ยี่อะไร สับสนประเทศแล้วตอนนี้นาวาไม่รู้แล้วว่านาวาอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ ไปนาวาจะไปเที่ยวไหมคะ ไปไหม นม โอเค ให้กินนมไปก่อนนะคะ ไป ที่นี่ก็คือขับรถแบบขับแบบที่ประเทศไทยได้เลยนะคะ
เมืองไทย ใช่
คนขับรถพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
ไปค่ะ
ไปเลยฮะ
let's go ตอนนี้นะคะเราก็วาร์ปมางำงำอยู่ที่อิโซมารุซุยซานั่นเอง ซึ่งที่นี่นะคะก็คือที่ที่วาวมาญี่ปุ่นทีไรต้องกินทุกวันให้ได้ทุกวันจริงๆ เพราะว่าติดมันปูที่นี่มาก ไม่สามารถหามันปูที่ไหนที่อร่อยได้เท่าที่นี่ในเมืองไทยไม่มี
ในเมืองไทยกินมาแล้วทุกร้าน
ไม่มีเลยจริงๆ ไม่มีเลยเจ้าค่ะบอกเลย กินทุกร้าน เดี๋ยวยังไม่สุก <laughs> แล้วดูสั่งคนละสองกระดองไปก่อนเลยจ้า เดี๋ยวเราไปดูกันเนี่ยว่าตอนที่เราจะได้กินมันปูครั้งแรกครั้งแรก
ครั้งแรกในสามปี
ในสองสามปีจากโควิดเนี่ย เราจะรู้สึกยังไงกับชีวิตของเราบ้าง อืม อืม มันปูที่ไม่มีทางหาได้ในประเทศไทย <laughs> น้ำตาจะไหลอ่ะคิดถึงมากเปล่าก่อน น้ำตาจะไหล คือมันแบบ
จะลอยแล้วจะลอยแล้ว
คือมันมีรสชาติหลายรสชาติอยู่ในคำเดียวกันอะ มันนัว มันกลมกล่อม มันขึ้นไปจนถึงหัว แล้วมันก็ลงมาสู่ปลายลิ้น เสร็จแล้วมันก็กลืนกลับเข้าไปในร่างกาย แล้วมันก็แบบ ตอนเนี้ยที่ที่ติดอยู่ในปากมันอร่อยมาก คือถ้าเมืองไทยอะมันจะมีความแบบ มันไม่สดมั้ง มันไม่สดเท่าที่นี่ มันก็จะเป็น freeze เนาะ มันปู freeze แต่เนี่ยคือมันสดออกมาแล้วมันแบบ กลิ่นมันแบบ โอ้ my god ไม่รู้จะอธิบายยังไงเออ เมื่อกี้ลืมถ่ายเลยตอนเดินดงกี้
เออดองกี้
เมื่อกี้เพิ่งไปเดินดงกี้มา ก็ไปดองกี้เสร็จก็กลับบ้าน ไปถึงกลับห้องเลย
อืม
ตอนนี้ก็เที่ยงคืนแล้ว แล้วก็ง่วงมากไม่ไหวแล้ว วันนี้ก็ได้แค่นี้
เออ
เก็บก็คือเก็บของกินกับดงกี้แค่นี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาไปไหน ไปทำอะไรพาไอ้เต้านะว่ามาญี่ปุ่นครั้งแรก ไปทำอะไรกันนะคะ ไปดูกันติดตามพรุ่งนี้นะ
เฮ้ยพี่หนึ่งมีนี่พี่มีพี่ซื้อตอนที่พี่ไปดงกี้พี่ซื้อของอย่างหนึ่งมาฝากหนูด้วย
ใช่ไหม
นี่อยู่ตรงโต๊ะแล้ว
ไอ้อะไรอ่ะ
เป็นของซื้อมาฝากจากดงกี้
ฮะ ไปซื้อตอนไหน
แอบไปซื้อมาเปิดเลย
ฮะ Nintendo เหรอ ตลับเกม แล้วมันมีสองอัน
เออเปิดเถอะเป็นของคู่กัน
อ่ะ อันนี้ซื้อของขวัญครบรอบเหรอ
ใช่
จริงเหรอ
ใช่
เฮ้ย เดี๋ยว อันนี้อะไร อันนี้กล่องอะไรแล้วทำไมข้างในมันคืออะไรนะ
อันนี้อันนี้ของพี่หนึ่ง
อะ
อันนี้ก็ของพี่หนึ่ง
เอาอะไรนี่
ล้อเล่นอ่ะ
งง นาฬิกาคู่เหรอ อันนี้อะไรโรเล็ก แต่มันไม่ใช่กล่องโรเล็ก
อืมมันเป็นของเล่นไง
รู้จักดงกี้นะ
เออลองกี้
เดี๋ยว อะไรเนี่ย เอ๊ะ เฮ้ย <laughs> โอ้ พี่หนึ่งซื้อให้หนูสองเรือนเลยเหรอ
อ๋ออันนี้ของพี่หนึ่งค่ะ อันนี้ของพี่หนึ่งค่ะอันนี้ของน้องวาวค่ะ
อันนี้ของขวัญวันครบรอบเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เอ้ยหน้าแบบว่าสดมากเลยยังไม่สวยเลยอ่ะ
สวยแล้ว
<laughs>
สดสด
เอาแล้วนี้อะไรก่อน
อันนี้คือของตัวเองเอามันครบรอบไงมันไม่ได้แปลว่ามีหนูคนเดียวมันต้องมีพี่ด้วย
อ๋อ พี่หนึ่งก็เลยเอาสลับกันเตรียมของขวัญมาให้หนูให้พี่หนึ่งใช่ไหมงั้นเอาใหม่อ่ะเริ่มใหม่
ใช่ อ่ะเริ่มใหม่อันหนึ่ง
อ่ะหนึ่งสองสาม
สองสาม อ่ะ
เออ
แลกกัน
อ่ะ Happy Anniversary นะ
<laughs> ดีๆค่ะดีๆค่ะอย่างแงะค่ะ บีบค่ะบีบค่ะ
ติดฟิล์มยัง
ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วค่ะ
แสดงว่ากระแทกได้ แสดงว่าปั๊บปุ๊บ
ไม่ทำดูแลก็ดีค่ะ
ได้ เปิดไงอ่ะ
กดบีบบีบแรงๆเออ
อ๋อ อ๋อมันดูเปิดยากแสดงว่าของแท้ป่ะเนี่ย <laughs> โอ้ย โอ้ย นี่ อันนี้คือแบบรุ่นที่หนูอยากได้เลย สวย สวยเหมือนหนูเลย สวยไหม
ใช่ค่ะสวยค่ะ
นี่ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
แล้วนี่มันคู่กันตรงไหน
ขาวๆไง
จริงๆหาเรื่องมากกว่าพี่หนึ่งอะทำมาเป็น ชอบทำนิสัยเหมือนหนูเลย ติดหนูมาใช่ไหม ที่แบบว่าอยากได้อะไรก็ทำเป็นแบบว่าซื้อคู่ไว้ก่อน <laughs> นี่คู่กัน Happy Anniversary นะ หนูซื้อให้
โอเคพี่หนึ่งอันหนูซื้อให้ก็ได้ พูดพูดมาพูดสวัสดีครับ
ไอ้จ๊าบ
สวัสดีครับผม
เป็นหมุน
สวัสดีครับ
ไอ้จ๊าบ
ตอนนี้เราอยู่ไหนครับ
ไอ้จ๊าบไอ้หวีจ๊า
ดิสนีย์เกาหลี
เกาหลี
ยังเกาหลีอยู่อีกเหรอลูก เกาหลีมันจบไปนานแล้วนะลูกอ่านว่าพูดญี่ปุ่น
ดิส
เอ้ยยัง
สวัสดีครับนวา สวัสดีครับ วันนี้วันเกิดใคร ทำเป็นไม่คุยด้วยอะ ซึ่งวันนี้นะคะก็คือเป็นวันเกิดของคุณนี้ค่ะ เราก็มาชาอ่ะเอ้าที่อย่างเงี้ยอยากคุยด้วย ตอนนี้นะคะป๊าป๊าก็กำลังไปซื้อตั๋วนั่นเองนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ดิสนีย์แลนด์แล้ววันนี้เราก็จะนอนที่ดิสนีย์แลนด์นั่นเอง เย่ ซึ่งกว่าจะได้มาเล่นวันนี้ก็ประมาณบ่ายสามแล้ว <laughs> ไปดูกันนะคะ วันนี้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในวันเกิดของไอ้เต้าที่ญี่ปุ่น
Happy Birthday ลูก วันนี้เรามาทำอะไรที่นี่ครับนวาครับ
ตอนนี้ก็จะห้าโมงเย็นแล้วนะคะ เราได้เจอปราสาทแล้วเราถือว่ากลับได้
แถมจ่ายราคาเต็มด้วย
จ่ายราคาเต็มแต่ถ้าหลังห้าโมงจ่ายราคาครึ่งหนึ่ง เราไปม้าหมุนกันเรามาเพื่อนนวาวันนี้เป็นวันของนวา
ทั้งหมดเนี่ย หมื่นสี่มาเพื่อ
ม้าหมุน
หมาหมุน
กับอะไรหมีภูแค่นั้น เย้เราเอาอันนี้มาให้ใครเอ่ย เดี๋ยวกินยาเสร็จแล้วมาให้อันนี้นะ เอาไหม เอาไหมเอออ่ะกินยาให้เสร็จนะ แล้วมาเอาให้ ได้อยู่ อันนี้อ่ำ <laughs> กำลังแบ่งป๊อปคอร์นกันอยู่ มันเป็นภาพแบบว่าของญี่ปุ่น made in Japan แล้วภาพมันดีมาก
อ๋อจำเป็นเหรอ
แม่เอาเอาไหนไปแล้วอ่ะ
ตอนนี้นะครับเราก็ กำลังรอนวาตื่น ตั้งใจจะมาเล่นม้าหมุนกันแต่เผอิญว่าดันเจอหมีภูก่อนเลยแวะ แล้วพอแวะเล่นหมีภูปั๊บนวาหลับนะฮะตอนนี้ก็คือรอน้องนวาตื่นกันสามชั่วโมงเล่นได้ครึ่งเล่นเดียวเท่านั้นรอนางตื่นเพราะว่าอยากจะเล่นม้าหมุนมากๆเพราะว่าไม่อยากให้น้องนวาจำว่าเออเขาเอ๊ะเหมือนเราสัญญากับเขาแล้วทำไมเขาเหมือนไม่ได้เล่นอะไรอย่างเงี้ยหนึ่งทุ่มห้านาทีนะครับเดี๋ยวรอดูว่าจะตื่นเมื่อไหร่นะครับไม่สู้เลย ลูก ไม่สู้เลย
แล้วสุดท้ายเราก็โดนนวาเทเราเดินมาเกือบชั่วโมงแล้วนวาก็ยังไม่ตื่นก็เลยตัดสินใจอดเล่นม้าหมุนเพราะเดี๋ยวจะไม่ทันแล้วเขาจะปิดแล้วก็เราต้องไปเช็คอินโรงแรมดิสนีย์โฮเทลนะคะงั้นเราไปโรงแรมไปกินข้าวกันเลยดีกว่าเพราะว่าวันนี้อยากจะพาเขาดินเนอร์วันเกิด
ไม่ไม่จะได้ดินเนอร์นางจะตื่นมาดินเนอร์หรือเปล่าก่อน
ตื่นจี วันเกิดนะอย่าทำแบบนี้
เออ โอ้เพราะฉะนั้นเราก็จบดิสนีย์แลนด์ของเราในทริปนี้แล้วเราก็ไปเช็คอินโรงแรมดิสนีย์รีสอร์ทกันดีกว่านะครับ
รีสอร์ทกัน ไป let's go
เดี๋ยวเดี๋ยวเราพาไปรีวิว
รีวิว และตอนนี้เราก็อยู่ที่เชฟมิกกี้แล้ว ซึ่งเป็นบุฟเฟ่ของเชฟก็คือต้องเป็นมิกกี้เมาส์ทำเท่านั้นไม่ใช่ <laughs> เป็นเป็นร้านอาหารที่มี character มิกกี้เมาส์คอยต้อนรับอยู่เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเป็นบุฟเฟ่เดี๋ยวไปรีวิวข้างในกันค่ะตอนนี้เดี๋ยวเราตามเขาไปก่อน ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะคะว่าร้านอาหารในโรงแรม Disney Ambassador นะคะ ซึ่งที่นี่เนี่ยเขาชื่อว่าเชฟมิกกี้บุฟเฟ่ซึ่งเป็นบุฟเฟ่หมดเลย และรายอาหารเขาจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เป็น signature เขาก็คือจะมีเชฟมิกกี้อ่ะก็คือมิกกี้เมาส์แต่งตัวเป็นเชฟมาถ่ายรูปกับ
แต่เมื่อกี้ก็คือ
เอ่อกับเด็กๆทุกคนนะคะ แต่น้องว่ากลัวนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะพาพาไปดูกัน <laughs> นี่เราก็จะเจอกับสลัดก่อนเลยนะคะ ก็คือจะเป็นโซนสลัดทุกรูปแบบ แล้วก็มีเนื้ออ่าแล้วก็มีมีอะไร มีผักขมอบชีส ซึ่งเป็นเนื้อเหมือนกัน แล้วก็มีไก่ มีปลา มีอาจจะออกแนวอาหารจีนนิดๆนะคะ มี spicy tofu แล้วก็อันนี้ที่วาวกินไปประมาณห้าถ้วยแล้วก็คือบะหมี่เป็ดนั่นเองนะคะ เป็นราเมงเป็ด แล้วก็มีอะไรอีก มีแกงกะหรี่ แล้วก็มีมิโซะซุปนะคะอันนี้ก็จะเป็นโซนที่หนึ่งเสร็จแล้วไปดูโซนที่สอง รอบๆการแต่งแต่งร้านของเขาเนี่ย ทุกที่ everywhere ก็จะเป็นมิกกี้เมาส์ทั้งหมดเลย อยากกินแพนเค้กพี่หนึ่งกินแพนเค้กยัง
กินแล้วอร่อยมาก
อร่อยมากเลยเหรอ ของคาวเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวจะมาของหวานกันนะคะ นี่ก็คือทุกอย่างเขาจะพยายามทำให้เป็นมิกกี้เมาส์มากที่สุด เสร็จแล้วเราก็จะมีอะไรดีวิปครีมอ่ะเราใส่วิปครีมเป็นหัวเป็นผมแล้วกันอ่ะ แล้วก็ช็อกโกแลตเนาะ
ใช
ต้องช็อกโกแลตใช่ปะช็อกโกแลตก็ราดไปเลยตะดัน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 
่
one two Happy birthday Now thank you.
น่ารัก เออขอบคุณครับสวยๆ thank you สวยๆ
<laughs> Thank you.
thank you so much
Happy birthday.
Birthday to you. Happy birthday to you.
อ่ะมามามาเป่าเค้ก
อ่ะเป่า
อ่ะให้เป่าเค้กหนึ่งสองสาม
เปล่าเปล่าเปล่าครับ
ผูเป่าเค้กเป่าเค้กเป่าเค้ก
เป่าเป่าเค้กเป่าเค้กนะโอ้โห
เออเย้
หมดแรงใช่ไหม
แบตหมดนะ
แบตหมดแม่ยังหมด
มาลูกไป
มีแรง
น้องวาน้อง
เก็บไปหมด
ขึ้นมาคนเดียวตอนนี้
วาวมาอวยพรลูกแล้ว
เอามามา
อ่ะไป
เอามาเรื่องในวันนี้เป็นวันเกิดของนวามามา
โอ้
อ่ะอาจจะเล่น
อันดีใจเหรออ่ะอ่ะงั้น
ดีใจอะไร
<laughs> ดีใจ
หนึ่ง
จะกินนม วันนี้ก็วันเกิดก็ค่อนข้างอลมงอลหม่านนิดหน่อย
หนึ่ง
เดี๋ยวยายไปชงนะ
เอาใหม่เริ่มใหม่มาจะเริ่มอวยพรนวาใหม่จนกว่าว่าจะสนใจ
อ่ะเริ่มใหม่ อ่ะงั้นเนี่ยเรายกมือไหว้
อ่ะ
อ่ะดูดิ
<laughs> มาม่าขอให้นวามีความสุขนะคะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงโอเคไหม
อ้าวนม
<laughs> อ่ะกินนมไปกินนมไหมเอามาให้นมเป็นของขวัญโอเคไหม
อ่ะโอเค ครับพักครับก่อนครับก่อน
อ่ะอ่ะ อ่ะนมไปหยิบมาไปหยิบมา ของขวัญวันเกิดวันนี้เป็นนมนะคะ อันไหนอันนี้คือนมใช่ไหมอันนี้เป็นนม
อ้าว เออดีดี
อ่ะลองกินใช่นมป่ะเปิดเปิดใช่นมไหม ไม่ใช่เหรอ อ่ะป๊าป๊าอวยพรนวาบ้างสิอ่ะ นาวาน่ารักคือคักเวลาเลิงเล่นนาวาใจเย็นๆเวลาเลิงเล่นน่ารักน่ารักกันอย่างนี้ป๊าป๊าจะให้ของขวัญเป็นนม เดี๋ยวให้ป๊าป๊าเป็นคนให้โอเคไหม โอ้นม อ่ะเอาให้ป๊าป๊าก่อนให้ป๊าป๊าให้อ่ะป๊าให้ขอบคุณครับป๊าป๊า
ครับ
ขอบคุณครับสวยๆก่อน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับสวยๆก่อน
เอาไหม
เออขอบคุณครับ
ว่าขอไปกินนมก่อนใช่ไหม
อืม